รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กเพื่อคนรักสุขภาพที่ร้านวสันต์ทุกสาขาไอซ์เบิร์ก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการทำงานทำเงินของเราวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับธุรกิจที่เร็ว แรง และสุดตื๊ดครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับเราไปพบกับเรื่องราวและวิธีการทำงานทำเงินของธุรกิจรถบังคับ โมดิฟายร์ by ช่างแค็กกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการทำงานทำเงินของเรานะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับรถบังคับ โมดิฟายร์ by ช่างแค็กนะครับกับคุณเฉลิมพลยอดหนองคานะครับน้องแค็กสวัสดีครั
สวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
บ โอ้น้องแค็กนึกยังไงถึงมาทำรถบังคับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อต้องย้อนกลับไปนะพี่ตอนที่ผมยังเรียนหนังสืออยู่นะครับผมมีโอกาสได้เข้าไปทำงานในบริษัทนำเข้ารถบังคับนะครับ
ครับ อ่า อ๋อเฮ้ยน้องแค็กเรียนอะไรมาถึงทำอย่างนี้ได้
เรียนวิศวกรรมเครื่องกลครับ
อ๋อคือเรารู้เรื่องไอ้พวกนี้อยู่แล้วนิดนึงส่วนหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ ก็จะถามว่าเกี่ยวไหมก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่นะพี่
เอ้าเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> ครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไปเรียนภาคค่ำแล้วทีนี้ก็คือกลางวันเนี่ยจะไปทำงาน
ครับ
นะครับ แล้วเผอิญว่างานที่ทำเนี่ย มันไปอยู่ในบริษัทที่ทำรถบังคับเนี่ยครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
ใช่ครับผมกลางวันทำงานกลางคืนก็ไปเรียนนะครับ
โอ้ขยันนะคุณผู้ชมเนี่ย
แต่ ทีเนี้ยก็พอเข้าไปทำงานเนี่ยไปทำงานตำแหน่งของช่างนะครับเป็นช่างซ่อมรถบังคับเนี่ยครับพี่
ครับ อ๋ออันนี้รถบังคับนี่ไม่ใช่รถพลาสติกธรรมดาเหรอ
เพราะว่า มันมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในด้วยนะพี่ไม่ใช่ว่าเฉพาะเป็นพลาสติกเฉยๆมันมีกลไกต่างๆที่เราจะต้องแก้ไขตรงนั้นถ้ามันเสียนะครับของลูกค้า
อ๋อ อ๋อแล้วอย่างรถบังคับมันมีกลไกอะไรบ้างอะครับ
ก็จะมีจริงๆเริ่มต้นเลยมันก็แค่เดินหน้าถอยหลังอะนะพี่แต่ว่าควบคุมวงจรเนี่ยก็จะมีพวกรีโมทแล้วก็วงจรที่มาเชื่อมต่อกันให้มันวิ่งได้นะพี่
จริงๆแล้ว แล้วมันมาเกิดไอเดียไงครับถึงว่าคิดว่ามาเริ่มในการผลิต
พอบอกถาม
ทำ ไอสินค้าของตัวเอง
เกิดไอเดียยังไงใช่ไหมครับก็คือจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ชอบรถติดเครื่องเสียงอยู่แล้วนะครับผมก็คือ
อืม อ่า
โอเคละ
บึ้ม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 อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับรถจริงๆก็ติดอยู่แล้วนะครับแต่พอไปเห็นรถบังคับเนี่ยเราเห็นวิทยุเนี่ย
อ่า
ชุดเครื่องเสียงมันนะพี่
ฮะ
ก็ลองเอามาแกะแล้วก็เอามาประกอบดู
อ่า
เฮ้ยรถบังคับหนึ่งคันมันสามารถที่จะมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าขายเดิมๆเนี่ยมันก็คงจะไม่มีอะไรดึงดูดลูกค้าใช่ไหมฮะ
อืมเพราะที่ไหนก็มี
ใช่ครับใช่ครับแล้วผมก็เอาเครื่องเสียงที่เราไปดูตามตลาดนะพี่เอามาลองประกอบ
อ่า ครับ หมายถึงว่าไป
แล้วก็
แบบไปดูเครื่องเสียงเล็กๆไปแกะมา
วิทยุทั่วไปเนี่ยพี่ใช่ครับใช่ครับ
แกะมาแล้วลองมาแปะดู
ลองมาประกอบแล้วก็ตอนแรกก็เอาเป็นแผ่นพลาสติกใสๆเฉยๆ
ฮะ
โดยไม่ใช้แผ่นอะคริลิกนะครับ
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มต้นเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าดีเลยนะพี่ก็เป็นตอนนั้นถือว่ามันก็ตอนเริ่มต้นก็ยังเป็นงานใหม่อยู่นะครับก็ลองทำดูเนี่ย
อืม อืม มันต้องทำหลายอย่างเหมือนกันนะเพราะว่ากว่าเราจะเอาลำโพงตัวหนึ่งหรือสองตัวเนี่ยให้มา
ใช่ มาใส่ในรถ
แล้วก็ต้องหาสเปคที่มันแบบ
ใช่ครับใช่
ให้มันแบบไม่เกินตัวรถออกมา
ไม่ใช่ว่าจะหารุ่นอะไรก็ได้ไม่ใช่ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อืม อืม แล้วรถยังวิ่งได้ไหมครับ
ก็ปกติดีพี่ตัวรถก็คือเหมือนเดิมที่เพิ่มเติมก็คือเครื่องเสียงเข้ามานะครับ
อืม อ๋อ
เปิดไปวิ่งไปเนี่ยฟังเพลงไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยมันก็
อ๋อ
โอเค
อ๋อ
นะครับ
เอออ้าวแล้วมันจะได้ยินไหมไปไกลๆแล้วแต่ว่า
ก็ดังเหมือนกันนะพี่
ก็มันเป็นสีสันที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาจากการเป็นรถบังคับธรรมดา
ใช่ครับก็จะมีไฟในตู้เหมือนตู้รถจริงๆอะนะครับอุปกรณ์รถบังคับเนี่ยก็มีหลากหลายตัว
นะฮะ อ่า อ๋อมีไฟแวบๆแวบๆแบบที่เขาแต่งกันเนี้ยเลย
มีครับผมก็เดินไฟใหม่นะครับผมเหมือนไฟในตู้เครื่องเสียงอะพี่ตู้รถจริงๆอะนะครับ
อืม อา อา
พอเราทำไปเราก็หาไฟหาอะไรมาใส่เนี่ยมันก็ มันก็พัฒนางานมาเรื่อยๆนะครับผม
อืม
ก็ทำให้เหมือนจริงมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อืม
บางทีถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เหมือนนะพี่นะมองคนมองนี่ยังไม่เชื่อนะว่านี่คือรถบังคับ
เออ เออ มันก็มาทำมุมมองให้มันดูแบบเป็นรถจริงๆขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยคือตอนเนี้ยลูกค้าเยอะไหม
ใช่ใช่ครับผม ตอนนี้เลยนะครับผมก็มีหลักๆเลยนะครับที่มาซื้อผมเนี่ยก็จะเป็นทาง
ครับ
Facebook นะครับแฟนเพจนะครับ
อา อืม
หน้าร้านก็มีก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม
อืมแต่ตอนนี้พูดถึงว่า รถบังคับ by ช่างแค็กนี่ก็คือรู้จักอย่างกว้างแล้ว
ก็มีคนติดตามอยู่ประมาณสักแสนเนี่ยครับพี่
กว้างไหมที่พูดถึงว่า อุ๊ยแสนเลยเหรอ
ครับผมติดตามแฟนเพจก็ในหลักแสนนี่แหละครับ
โอ้โฮ อุ๊ยคนติดตามเป็นแสนนะคุณผู้ชม
ใช้เวลาประมาณ2 ปีนะพี่
เหรอ
ครับผมติดตามนี้ก็คือแบบคนที่ชอบจริงๆนะถึงมาติดตามนะครับผม
โอ้โฮ อา อืมแต่ว่าเราก็เริ่มต้นจากเล็กๆไปเรื่อย
เริ่มต้นนี้ก็ไม่เยอะหรอกพี่ขายเดือนแรกนี้
ๆอา
จริงๆไม่ได้คิดจะขายด้วยซ้ำก็คือเราทำเสร็จ
อา อ๋อจริงๆอะทำเล่น
ทำเล่นนะพี่บอกตรงว่าทำเล่นจริงๆก็คืองานที่จะต้องทำก็คือเรียนจบก็ต้องไปทำงานใช่ไหมทำงานแบบนั้นแต่ทีเนี้ยก็คือ
อา อาๆ
พอเราขายเราโพสต์ลงไปเนี่ยปุ๊บมันมีคนกดไลค์นะครับแล้วก็มีคนแชร์มีคนสั่งซื้ออะไรประมาณเนี้ยเดือนแรกก็ไม่เยอะขายได้คันสองคันครับพี่
อ่า อ๋อ ขายคันกี่บาท
มันก็ประมาณสัก2,000ขึ้นนะพี่นะครับถ้าติดเครื่องเสียงนะครับถ้าไม่ติดก็ประมาณ900บาทนะครับเนี่ยก็เดิมๆแบบเนี้ยก็
อืม อ๋อ ฮะ
เอาไปเล่นได้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีเพลงฟังนะครับพวกนี้ครับผม
เออ เออ แต่พูดถึงว่าพอสมมติว่าถ้าอย่างบางคนเอาไปตั้งหัวเตียงก็ได้นะเป็นเพลงไงฮะ
ได้พี่ได้ทุกอย่างเอาไปโชว์ในตู้แบบนี้ก็ได้นะไปโชว์เลย
อ่า แล้วอย่างนี้เปิด AM FM ได้ไหม
ฟังได้พี่ FM ได้
อ๋อคุณตาคุณยายก็ยังฟังได้
AM ไม่ได้ ได้
นะฮะ
<laughs> ได้
ก็ น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเดี๋ยวน้องแค็กเขาจะพาไปดูว่าจะประกอบยังไงแล้วทำยังไงให้มันมีเสียงนะมีไฟตืดตืดตืดได้
ครับผมเดี๋ยว จะลองประกอบให้พี่ดูสักคัน
ฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูกันครับ